ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับอ่ะ นะครับของดีที่ผมเรียนทุกท่านว่า ของดีที่ทุกท่านควรจะมีนะครับควรจะมีกันสักคนละองค์สององค์ก็ยังดีนะครับใครที่เป็นสายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะชอบเล่นหวยรวยเบอร์หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผมว่าคนไทยก็นะก็จะเป็นสายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันซะส่วนใหญ่นะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่า ปลุกเสกดีมากนะครับถึงเจ็ดวาระ นะครับแล้วก็ยังสร้างน้อยแค่สามสิบลังหรือเท่ากับ สามพัน องค์เท่านั้นตอนนี้รายการลุ้นอยู่ในลังนี้ยอดจองเต็มหมดแล้วครับนะรายการลุ้นยอดจองเต็มหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเหลือแค่ ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับคิดว่าเป็นแถมยกลังหรือไม่ก็เป็นแจกทานอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับส่วนรายการลุ้นยอดจองเต็มหมดแล้วนะครับนี่คือพระขุนแผนพรายกระซิบมหาภูตแปดศอกสี่ตนรุ่นรวยพันล้านหลวงปู่แก้วสุทธิยาโน วัดแก่งดินสอจังหวัดปราจีนบุรีครับรุ่นนี้วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างสมทบทุนร่วมก่อสร้างกุฏิให้กับหลวงปู่แก้วณวัดแก่งดินสอรุ่นนี้ผมจะบอกว่ามวลสารสุดยอดมวลสารนะครับมวลสารเป็นกระดูกของคนโบราณที่สูงแปดศอกจำนวนสี่ตนซึ่งเป็นภูมิเจ้าที่ที่วัดแก่งดินสออยากจะสร้างบุญร่วมบุญกับพระอริยสงฆ์จึงถือกำเนิดก่อเกิดเป็นพระรุ่นนี้นี่คือพระขุนแผนพรายกระซิบครับอ่ะ อ่ะโอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวจะให้ดู รายการที่เป็นรายการ แถมมานะครับมาดูกันว่าเป็นรายการไหนนะครับ อ่านี่รายการที่ สิบหกนะครับเขาเขียนมาตรงนี้ นี่นะฮะสิบหกนะครับเดี๋ยวผมดูรายการนิดนึงนะ รายการที่สิบหกนะครับ รายการสิบหกเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โห เลขหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังยันห้าอย่างนี้นะเนี่ยมองเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึงนะครับ จะได้มองเห็นนะนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นหลังยันห้านะครับเลขหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะดูด้านหน้าสวยมาก นี่นะเห็นนะ นี่นะครับ นี่เลยนะครับของดีครับทุกท่านดู อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยมาฟังราคากันสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาต เก็บไว้แป๊บหนึ่งนะครับอดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะ นะครับอ่านะครับนะ ดูกล่องอื่น อดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะ อ่าอันนี้อะไรเอ่ยสิบหกเหมือนกันนะครับ รายการเดียวกันครับรายการสิบหกเหมือนกันนะครับนี่ นี่นะครับ อ่านี่ครับสวยมากเลย นะครับดูฮะโอ้โห อันนี้ เป็นหลังน้ำมันพลายหรือเปล่า อุดหลังน้ำมันพลายนะท่านดู เนี่ยเป็นขวดน้ำมันพลาย อุ้ยเน้นเมตตามหาเสน่ห์โดยตรงนะครับอันนี้ เลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกเลยนะครับนี่ หลังน้ำมันพลายครับอุดน้ำมันพลาย สุดยอดนะครับดูโอ้โห อันนี้ของดีอะ rare item เลย น่าสนใจมากครับองค์นี้ นะครับเผลอๆนี่องค์นี้เนี่ยต้องอยู่บนคอผมนะเนี่ยนะ เน้นเมตตาครับเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าผมก็ นะครับ ไปติดต่อ วัดนู้นวัดนี้นะครับ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ก็อยากมีไว้อารัธนาเหมือนกันนะครับ นี่โอ้โห รายการนี้อ้าวมีคนโทรเข้าแป๊บนึงนะครับแป๊บแป๊บแป๊บนึง คนโทรเข้า อ่านี่ องค์นี้เป็นปั๊มติดจีวรเลยนะครับ นี่นะ ปั๊มติดจีวรหลวงปู่แก้วมาเป็นแผ่นเลยนะเนี่ย สวยมากเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่โอ้โหดูองค์นี้ครับ นี่นะ ปั๊มติดจีวรหลวงปู่แก้วมาเลยฮะนี่ปั๊มใส่อย่างนี้เลย สวยมากดู แล้วเนื้อว่านครับทุกท่าน อันนี้เลขหนึ่งศูนย์หนึ่งสาม หลังยันห้านโมพุทธายะครับนี่ องค์นี้สวยมากนะครับนี่ องค์นี้สวยมาก นี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตเก็บก่อนนะครับองค์ต่อไปครับ อ่า องค์ต่อไปครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงมือถือก่อนนะครับ นะ ขอความกรุณา <laughs> อย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ <laughs> นะครับตอนนี้ไม่มีให้จองแล้วนะฮะ พระรุ่นนี้หมดแล้ววันนี้มีคนโทรเข้ามาสั่งจองเยอะมากนะฮะรุ่นนี้นะครับ คนโทรเข้ามาสั่งจองเยอะมากนะผมต้องกราบขออภัยท่านที่สั่งจองไม่ทันจริงๆนะครับรายการลุ้นเต็มตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเต็มเร็วมากนะครับนะเปิดจองแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับยอดจองเต็มหมดเลยนะ นี่ฝังชิ้นส่วนกระดูกกันนะ คนโบราณนะสูงแปดศอกเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งห้า เนี่ยเห็นไหม ใครชอบแบบมีเลขาส่วนตัวนะมีพลายกระซิบนะ นี่นะของดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต เก็บก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาแจ้งราคาอีกทีนะครับใจเย็นสักครู่นะครับนะขออนุญาตดูกันคร่าวๆก่อนนะว่ามีองค์ไหนอย่างไรนะครับเลขอะไรอย่างไร นะครับก็ ยังว่างยังไม่มีเจ้าของนะสำหรับรายการแถมยกลังพวกนี้นะครับ เนี่ยรายการแถมยกลังนะครับ ยังไม่มีคนจับจองนะครับ ก็มีคนถามถึงมาเยอะนะครับถึงแถมยกลังนะ โอ้โหอันนี้ฝังตะกรุด สามดอกครับเลขหนึ่งศูนย์แปดสี่ ตะกรุดสามกษัตริย์ครับเงินทองนาคดูสิเห็นไหม สวยมากเลยตะกรุดสามกษัตริย์นะครับนี่ ด้านหน้าก็จะปัดทองเหมือนกันทุกองค์เลยนะครับนี่ เป็นแถมยกลังทั้งหมดเลยจำนวนแปดองค์นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีฝังแตกต่างกันไปนะก็ส่วนด้านหน้าก็จะเหมือนกันหมดนะครับ นะด้านหลังก็จะฝังนู่นนี่นั่นแตกต่างกันออกไปนะครับ นี่เขาเรียกว่าแถมยกลังนะครับ รายการสมนาคุณยกลังนะสำหรับผู้ที่ ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับนี่ ดูองค์นี้ว่าด้านหลังเป็นอย่างไรนะครับ ให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับ นี่โอ้โหองค์นี้ อุ้ยเป็นใบลานนะครับเลขหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ เป็นแผ่นใบลานนะครับนี่เห็นไหม ชิ้นส่วนแผ่นใบลานนะครับที่จานอักขระยันต์นะครับ อุ้ยหลังฝังใบลานอันนี้อันนี้เด็ดเด็ดเข้มขลัง นะครับแต่ผมติดใจด้านหลังที่ฝังน้ำมันพรายนะ <laughs> ชอบส่วนตัวชอบ นะครับเน้นเมตตามหานิยมโดยตรงเลยนะครับ อ่าครับ นี่ บางท่านเนี่ยนะบางท่านบอกว่า ทักเข้ามาบอกไม่เอากลัวผีบางท่านบอกอย่างนี้ ผมก็เลยบอกไปว่าผีหลอกนี่ไม่น่ากลัวถ้าคนหลอกนะครับ ผีหลอกนี่อย่างมากก็แค่หัวโกรนครับ แต่คนหลอกนี่มีสิทธิ์หมดเนื้อหมดตัวนะครับเหมือนอย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับที่หลอกลวงเราโทรมาหลอกให้เราทำนู่นทำนี่ทำนั่นโอนเงิน ล่าสุดที่ว่านะอ่า หลอกให้คุณยายท่านหนึ่งโอนเงินไปสองล้านใช่ไหมกดกดอะไรนะกด มันติดตั้งแอปเข้ามาในมือถือของเรานะครับอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆนะครับ นะปัจจุบันรู้หน้าไม่รู้ใจนะ นี่นะ เป็นปั๊มติดกับแผ่น เขาเรียกว่าเป็นแผ่นยันแล้วเป็นแผ่นยันสีขาวนะเนี่ย ปั๊มติดกับแผ่นยันสีขาวเลยนะ โหสวยทุกองค์นะครับดูเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ ไม่มีองค์ไหนไม่สวยเลยแถมยกลังนะแตกต่างกันออกไปนะครับ นะครับแต่ผมผมเห็นองค์หนึ่งอะที่ปั๊มใส่ ปั๊มใส่หนังงูเหลือมนะฮะอู้นั้นเด็ดมากนะฮะใครเปิดเจอเนี่ยเอามาเอามาเอามาออกต่อผมนะ องค์ที่เขาปั๊มใส่หนังงูเหลือมนะครับ ปั๊มใส่หนังงูเหลือมหนังเสืองี้นะครับใครเปิดเจอเอามาออกต่อผมนะครับผมเห็นแล้วสวยมาก นะอยากได้เลยที่ปั๊มใส่หนังเสือนะฮะ แล้วก็ปั๊มใส่ หนังงูเหลือมนะครับนะใครใครเปิดเจอเอามาออกต่อผมนะครับนะ ผมรับเช่าต่อเลยอันนี้เป็นอะไร อ่าเป็นน่าจะเป็นหลังใบลานเหมือนกันเนี่ย ใช่ไหมฮะนี่ เดี๋ยวกล้องมีโฟกัสแป๊บนึงนะอ่านี่นี่ เลขหนึ่งศูนย์เจ็ดสามครับผมนี่ หลังใบรานเช่นกันอ่ะโอเคนะครับเท่านี้ก่อนเนาะนะขออนุญาตเก็บไว้สักครู่นะเดี๋ยวค่อยมาดูกันทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการในลังดีกว่านะครับในลังของเรานะครับ รายการที่อยู่ในลังนะเป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับ รายการลุ้นเนื้อที่อยู่ในลังนะ รายการลุ้นเนื้อนี่ผมคงไม่ได้แกะให้ดูนะครับเพราะว่ายอดจองของเขาเต็มหมดแล้ว นะก็คงทำได้แค่คละแล้วก็ติดเบอร์แล้วก็ นำส่งทุกท่านไปนะครับให้ทุกท่านไปลุ้นเนื้อลุ้นเลขกันเอา ว่าจะได้เนื้อไหนอย่างไรอย่าลืมนะครับใครเปิดเจอ นะเอารายการสวยๆนะครับนะ ใครเปิดเจอนะ ปั๊มติดหนังงูเหลือมเอามาออกต่อผมนะนะผมอยากได้นะครับชอบสวย ปั๊มติดหนังเสือหนังงูเหลือมเนี่ยนะครับนี่ใบรายการนะครับ นี่คือใบรายการนะจ๊ะเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับอ่ะให้ดูกันชัดๆนะฮะใบรายการนะครับนะเห็นไหมก็จะมีรายการการันตีฝั่งนี้คือรายการจำนวนจัดสร้างนะครับ ฝั่งนี้คือจำนวนการการันตีนะครับ ก็จะมีการันตีตะกรุดทองคำเนี่ยนะ หนึ่งองค์นะครับองค์นำเลิกพิเศษงาช้างเนี่ยแกะช้างพิเศษ เก้าองค์นะการันตีเก้าองค์พิเศษเก้าหลังนะครับ ก็จะมีรายการต่างๆนะครับมี รกช้างผงงาช้างแท้จังหวัดสุรินทร์ เขี้ยวฟันมหาภูตแปดศอกนะชิ้นมหาภูตแปดศอก หนังพญางูเหลือมเต็มองค์เนี่ยนี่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  หนังพญางูเหลือมนี่นะครับ โอ้มีหกสิบองค์นะครับนะจำนวนสร้างนะจำนวนสร้างหกสิบองค์นะครับ การันตีอยู่ในลังมีสององค์นะนี่หนังพญางูเหลือมนี่นะครับใครเปิดเจอมาออกต่อผมนะองค์นี้ผมอยากได้นะครับหนังพญางูเหลือมนะ โอ้เน้นมหาอำนาจโดยตรงเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็มี การันตีผ้าห่อศพแม่ฟ้านะครับจีวรเกศาหลวงปู่แก้วเต็มองค์แผ่นจาน ขุนแผนเพชรกลับนะอู้เยอะแยะเลยนะนี่นี่ ตะปูตอกโลงศพนะตะแกรงเผาผีนะ คือเป็นสายพรายโดยตรงทุกท่านนะครับมวลสารก็จะเป็นแนวนี้นะครับอ่ะนะครับมาดูกันนะในลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ ไม่มีการทำตำหนิมาในลังนะครับอ่ามาดูกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคระเลยนะใครใครเปิดเจอนะหนังงูเหลือมนะครับเอามาออกต่อผมนะ นะ ใครอยากได้ตังค์เอามาออกต่อผมเลย ท่านจะเปิดราคาเท่าไหร่ท่านว่ามานะหนังงูเหลือมผมอยากได้ นะครับส่วนตัวผมชอบนะชอบ อ่ะนะครับขออนุญาตคละเนื้อนะครับอ่าโอเคนะครับ นะขออนุญาตคละเบาๆครับนะเพราะว่านะเขาไม่ได้ทำตำหนิมาอยู่แล้วเนาะตะกรุดทองคำนะการันตีมาในนี้จำนวนหนึ่งองค์นะครับตะกรุดทองคำนะใครได้ไปก็ถือว่า โชคดีกันไปนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ ครับคละกันไปนะครับ อ่ะครับ คละกันพร้อมปากหอมคอนะครับอ่าโอเค นะครับ ครับ โอเคนะครับ งานวัดสร้างก็อย่างนี้แหละครับนะก็จะไม่มีกล่องสวยงามอะไรมากมายนะครับเป็นงานวัดงานบุญโดยตรง นะครับก็จะเรียบๆง่ายๆแต่ดูเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับงานวัดสร้างก็จะเป็นแนวนี้นะอ่ะโอเคครับเท่านี้พอนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะไปแปะหมายเลขลุ้น number หนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้น number หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้ว ผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์ เดี๋ยวขออนุญาต หยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับนะ นะขณะนี้เวลานะ เกือบบ่ายสามแล้วนะครับนะ อ่าวันนี้วันที่หกกุมภาพันธ์นะเดี๋ยวผมจะ ผมจะพูดให้น้อยๆ <laughs> จะพยายามแพ็คให้ทันนะถ้าถ้าไม่ทันวันนี้ก็ ก็ขออนุญาตเลื่อนเป็นพรุ่งนี้นะครับไม่รู้จะทันไหมตอนนี้เกือบบ่ายสามแล้วไม่รู้จะส่งทันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะพยายามพูดให้น้อยที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู รายการแถมยกลังแต่ละองค์กันนะฮะรายการลุ้นเพราะว่าเต็มหมดแล้ว อันนี้เป็นรายการแถมยกลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูแถมยกลังกันนะครับ แถมยกรังนะครับอ่ะขออนุญาต เคลียร์พื้นที่ก่อน มีจำนวนแปดองค์นะครับแถมยกลังนะ ท่านไหนจะรับแถมยกลังก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แปดองค์มาดูองค์แรกกันก่อนนะครับแถมยกลัง นี่นะครับองค์แรกนะด้านหน้าก็จะปัดทองอย่างนี้ เป็น คล้ายๆกับเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะประมาณนี้แหละ นะนี่ เลขหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ ด้านหลังฝัง ชิ้นส่วนนะมหาภูต แปดศอกนะครับ องค์นี้ เอาสามร้อยบาทครับทุกท่านครับสามร้อยบาทนะสำหรับรายการแถมยกลังองค์นี้นะนี่นี่องค์นี้เอาของดีไปใช้งานเด็กหน่อยเขาก็มีอะไรนะไอ้คอมเพล็กอะไรนะชื่ออะไรนะ อ่า Entertainment Complex <laughs> อีกสักหน่อยก็มี Entertainment Complex แล้วนะครับแต่เขาบอกว่าไม่ให้คนไทยเข้านะผมได้ยินว่างั้นนะ แต่จะห้ามได้หรือเปล่าก็ก็ต้องว่ากันไป <laughs> ใครว่ากัน นะครับนี่เลขหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับนี่ควรจะมีไว้ควรจะมีไว้อีกหน่อยใครที่ชอบ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะอีกหน่อยก็จะมี Entertainment Complex นะฮะต้องมีไว้นะติดตัวไว้ นะครับนี่นะ นี่เลยนะครับ เลขหนึ่งหนึ่งสองศูนย์องค์นี้สามร้อยบาทท่านได้รับปิดมานะครับ ขออนุญาตไปไวนิดนึงนะครับเพราะว่านะขณะนี้บ่ายสามแล้วนะ เดี๋ยวผมจะส่งไม่ทันนะครับอ่ะองค์ต่อไปนะครับแถมยกลังองค์ต่อไปนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะ นี่เลย โหอันนี้ฝังเป็น อ่าผมมองเป็นอันนี้นะเป็นเหมือนแผ่นใบลานเนี่ยดู ใช่หรือเปล่า อืมไม่แน่ใจ เขาจะฝังแตกต่างกันอยู่ อันนี้เลขหนึ่งศูนย์เจ็ดสามนะท่านดูเลขเอาแล้วกันนะท่านไหนจะเอาองค์ไหนก็ องค์นี้เลขหนึ่งศูนย์เจ็ดสามนะครับนี่ เอาสามร้อยบาทเช่นกันครับทุกท่านครับนี่สามร้อยบาทนะครับ ไปไวนิดนึงนะครับ สามร้อยบาทจ้า นะครับองค์ต่อไปครับ ต่อไปนะครับ องค์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับใครเจอหนังงูเหลือมนะ <laughs> นะอยากได้ นะเอามาออกต่อผมนะครับนะท่านไหนเจอหนังงูเหลือมนะ นี่นะ เลขหนึ่งหนึ่งศูนย์สามนะแต่ผมมองว่าเป็น เป็นใบลานใช่หรือเปล่าหรือหนาๆกว่า เลขหนึ่งหนึ่งศูนย์สามนะครับองค์นี้ก็สามร้อยบาทนะครับผมอ่ะโอเค สามร้อยบาทนะครับองค์ต่อไปองค์นี้สวยอ่ะ ปั๊มใส่แผ่นแผ่นยันนะแผ่นยันสีขาว นะผ้ายันแบบนี้อุ้ยนี่สวยนะ เลขหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดก็สามร้อยบาทเช่นกันนะเอาไปสามร้อยบาทเช่นกันนะครับ เลขหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับนี่ นะใส่ผ้ายันสีขาวอย่างนี้นะสามร้อยบาทเช่นกันครับ องค์ต่อไปครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้นะฮะ ด้านหลังก็ฝังชิ้นส่วนมหาภูตนะครับเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งห้านะครับ เลขหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าอ่าอันนี้ก็สามร้อยบาทเช่นกันครับนะครับ อ่าสามร้อยบาทเช่นกันนะ แบ่งปันทุกท่านไปนะครับท่านไหนจะรับองค์ไหนก็ ดูที่เลขนะครับแจ้งเลขมาด้วยนะผมจะได้ดูง่ายๆนะว่าท่านจะเอาองค์ไหนเลขอะไรนะครับนะจะได้จะได้หาง่ายๆนะ แคปรูปมาเลยจะดีที่สุดนะ จะจะได้จะได้ชัวร์ๆหน่อย นะแคปรูปส่งมาเลยก็ได้หรือจะบอกเลขหน่อยก็ได้แถมยกลังเลขนี้เลขนี้ นะองค์นี้เลขหนึ่งศูนย์แปดสี่นะครับตะกรุดสามกษัตริย์นะครับนี่ เงินทองนาคนะครับอ่ะ เงินทองนาคนะฮะตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ นะ ฝังตะกรุดเลยนะพิเศษเลยเอาเท่ากันแล้วกันนะครับสามร้อยบาทครับทุกท่านครับ ให้เท่ากันเลยนะครับสามร้อยบาทจ้า นะครับแบ่งบอกบุญกันไปนะครับ สามร้อยบาทนะครับอ่ะ มาดูองค์นี้ครับ มาดูองค์นี้ครับอ่าอุ้ยอันนี้ อันนี้ทีเด็ดผมเลยอ่ะเนี่ย ขวดน้ำมันพลายนะนี่ เลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกครับอันนี้อุ้ยมือสั่นเลย นี่ผมจับนี่ผมรู้สึกได้ถึงพุทธคุณเนี่ยนะมือผมสั่นเลยนะครับเนี่ย นะ เนี่ย น้ำมันพลายแน่นอนครับเนี่ยขวดจิ๋วๆเล็กๆเนี่ยนะฮะ เนี่ยเขาซีลน้ำมันพลายมาอย่างดีเลย นะครับองค์นี้องค์นี้ทีเด็ดเลยนะหลังน้ำมันพลายนะครับนี่ หลังน้ำมันพลายนะ ทีเด็ดเลยนะครับนะ องค์นี้ถ้าท่านไหนจะเอาขอสามร้อยห้าสิบนะ ท่านไหนจะเอาขอสามร้อยห้าสิบบาทนะ หลังน้ำมันพลายนะไม่เอาไม่เป็นไรนะครับไม่เอาขออนุญาตเก็บเลย นะมีองค์เดียวเนี่ยให้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ หลังน้ำมันพลายนะครับแล้วก็มีองค์นี้ที่สวยๆหน่อย อีกองค์หนึ่งนี่ปั๊มจีวรหลวงปู่แก้วใส่เลย ของดีนะครับจีวรพระธุดงค์นะครับพระอริยสงฆ์นะฮะนี่ เดี๋ยวให้ดูให้ดูนี่อันนี้สวยมาก ปั๊มติดจีวรนะครับอ่านี่สวยเลยนะครับ นะดูสิเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งสามนะครับ เลขสิบสามลงท้ายด้วย lucky number นะครับเลขโชคดีนะ นี่หนึ่งศูนย์หนึ่งสามนะครับอันนี้สวยเลยนะฮะเอาสามร้อยบาทเช่นกันนะครับนะสามร้อยบาทนะมีองค์ที่หลัง ฝังหลังน้ำมันพรายขอสามร้อยห้าสิบนะท่านไหนจะรับก็แจ้งเข้ามานะว่าจะเอาองค์ไหนอย่างไร นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาต เก็บนะฮะเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีเดี๋ยวผู้มากบารมีเขาจะติดต่อเรามาเองนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตแพ็คของไปส่งทุกท่านก่อนนะครับนะวันนี้วันที่เดี๋ยวจะแจ้งนิดนึงนะวันนี้วันที่ หกกุมภาพันธ์นะถ้าผมส่งทันวันนี้นะฮะก็ตีไปสามวันเจ็ดแปดเก้านะไม่เกินวันที่เก้าผมตีไปวันที่สิบแล้วกันเพราะว่าไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะส่งทันหรือไม่นะครับตีไปวันที่สิบนะครับถ้าวันที่สิบกุมภาพันธ์แล้วท่านไหนยังไม่ได้รับพระรุ่นนี้รบกวนโทรมาแจ้งผมด้วยนะครับหรือไลน์มาแจ้งผมด้วยนะผมจะได้ ติดตามทวงถามพัสดุให้ท่านนะว่าพัสดุท่านไปตกค้างอยู่ตรงไหนอย่างไร ผมจะได้ติดตามให้นะเพราะว่าเพราะว่าพัสดุค่อนข้างเยอะนะผมผมตามเองคนเดียว ผมผมเช็คไม่ทั่วถึงนะฮะผมเช็คไม่ทั่วถึงนะเรียนเรียนทุกท่านนะรบกวนทุกท่านช่วยช่วยผมเช็คด้วยนะช่วยกันเป็นหูเป็นตานะว่า พัสดุของท่านมันช้าแล้วเนี่ยสามวันแล้วยังไม่ได้รับเลยท่านโทรมาหาผมเลยนะครับ ผมจะได้ไปตามให้เนาะโอเคนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านวันนี้ครับ สวัสดีครับ